ซื้อของเก่าเนี่ยเฮ็ดให้บ้านเมืองสะอาด
แม่นบ่ครับ
เออเฮ็ดให้บ้านเมืองสะอาด
โอ้ ครับโอ้แม่นอีหลีเด้เนาะ
เออ คันถ้าบ่มีผู้ซื้อของเก่านี่ บ้านเมืองนี่สิหกเต็มเลยบ่มีฮอดหม่องทิม
แม่นบ่ครับน่ะโอ้
เออแม่นแม่นแม่น
ครับ
นี่แหละนี่แหละคือผู้เฮ็ดให้บ้านเมืองสะอาด
โอ้แม่นอีหลีครับแม่นแม่นแม่นโอ้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปพ้อกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับเนาะ ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นผู้ที่รักษาความสะอาดครับพี่น้อง รักษาความสะอาดในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ ถ้าบ่มีเรานี่เราว่าอาจสิสกปรกไปหลายกว่านี้ครับพี่น้อง ไปพ้อกับน้ายงนะพี่น้องเนาะไปครับไป
อันนี้ก็ได้หนึ่งกิโลเนี่ย
ต้องแม่นนะพี่น้องเนาะโอ้เรานี่เฮ็ดให้บ้านเมืองสะอาดนะครับบ่แม่นบ่ได้นะครับเนาะอุญูอาญาอยู่เด้เป็นเงินได้เบิด
เขากิน เขา เขากินเขาใส่ไอ้ที่เศษมันนี่อันใดขายได้เขาก็เก็บไปสักขาย
ครับโอ้
นะ เขาไม่ต้องไปเอาชิม
อย่ามองข้ามใช่ไหมครับ
เออ
อย่ามองข้ามเนาะ
เออคันเขาคันเขาเอาไปชิมนี่ทำให้บ้านยังสกปรก
โอ้แม่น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 ครับแม่น
แม่นบ่ สกปรกเลยเถอะ บ้านนี้อันไหนมันรีไซเคิลได้เขาเอาไปขายแม่น้บ่
โอ ครับรีไซเคิลนะครับเนาะโอ
เออ วันนี้เข้ากันเฮ็ดให้บ้านยังสะอาดแล้วแบบนี้
้ ครับครับครับจังซี่ก็ได้เบิดแม่นบ่ครับเนี่ยนะ
ได้หมดเลย
โอ้ได้เบิดเนาะ
เออนี่นี่ก็เป็นราคาเหล็กนะ
ครับโอ้ครับเข้าท่าขนาดครับ
สอง
นี่นายงนะเรามาซื้อของโอ้หน้าเฮ็ดมาดนแล้วบ่ครับนะ
เฮ็ดมาเป็นสิบปีแล้ว
สิบปีแล้วเข้าท่าอยู่นะครับเนาะพอ
เนี่ย คัน
ได้ใส่ได้ต่อยนะครับเนาะ
คันบ่มีผู้รับซื้อนี่นี่บ้านยังนี่สิมีแต่ขยะเต็มเลย
สกปรก ขยะเต็มนะครับเนาะโอ้แมนแมนครับแมนแมนอันนี้ต้องยอมครับ
ครับผู้ใดมีขยะก็บ่ควรเอาไปถิ่มเนาะพี่น้องเนาะเก็บไว้ขายเด้อพี่น้องเด้อเป็นขวดเป็นหยังเป็นเงินเบิดเลยครับพี่น้อง
ของเก่าบ่ซื้อเขาก็แขวนเก็บไปละ
ก็ ว่ายังไงอย่าเอาไปทิ่มเลยของของมื้อนี้ขายได้เบิดมันบ่นะ
เพื่อ โอ้ขายได้หมด
ครับเดี๋ยวนะผมถ่ายวิดีโอได้
ตั้งแต่ ตั้งแต่
<laughs>
กองยาสีฟันกองสบู่ไป ขายได้หมด
แม่นบ่ครับ
หลอดยาสีฟันพลาสติกก็ขายได้
แม่นบ่
เออ
อย่าทิ่มเลย <laughs>
เป็นเงินหมดเยอะไปทิม
โอ้ครับครับครับ
สองกิโลที่สองบาท
ครับครับโอ้บ่ธรรมดา
สองบาทแล้วขนาด
ครับครับโอ้โอ้ครับมื้อนี้มาพ้อนายงนะ
เนี่ย
ครับพี่น้องครับนี่ก็คืออาชีพรับซื้อของเก่านะครับเนาะซึ่งก็น้ายงบอกว่าเป็นอาชีพที่เฮ็ดให้ชุมชนสะอาดครับพี่น้องแม่นอีหลีเนาะครับเนาะเหลียวเบิ่งนี่ก็สะอาดสะอ้านครับถุงพลาสติกขวดน้ำอิหยังต่างๆนานานี่โอ้เก็บขายได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อซึ่งมันก็เป็นเศษขยะที่มันบ่ได้ใช้บ่มีประโยชน์นะครับเนาะแทนที่เราสิเอาไปทิ่ม จั่งใดเราก็เก็บมาขายได้เป็นเงินครับพี่น้องครับ ถึงสิบ่แม่นเงินหลายแต่ก็เป็นการทำความสะอาดไปนำเนาะพี่น้อง
ว่ายังไงหน่อยหลายเป็นเงินเบิด
ก็เป็นเงินเบิด
ครับโอ้ครับ
ผู้ผู้บ่รู้จักกับมองข้าม
ครับ
เอาทิมให้บ้านเมียงสกปรกครับ
หลานเนี่ยเอายนขึ้นรถน้ำนะครับ
สองยี่สิบสี่ยี่สิบสี่สามสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเอ็ดนะ
ครับ โอ้
เห็นบ่
<laughs> ครับ
เนี่ยนี่ก็ห้องไปทิมแล้วเนาะ
แม่นแม่นบอกครับ
ว่า
ผมได้อยากบาทก็ดมมือหน่อย
ห้องไปทิมได้สี่สิบเอ็ดนะ
ที่สิบเอ็ดนะครับเนาะโอ้ครับครับ
สี่สิบเอ็ดนะ
ครับโอ้ครับ
มันก็เป็นเงินเนาะนี่ก็ห้องทิมเนาะ
ครับโอ้เงินเงินครับเงิน
สี่สิบเอ็ด
ครับ
เอาผู้ซื้อเติมให้อีกเป็นสี่สิบ้ห้าไปเลยไป
โอ โอ้ขอบคุณหลายๆครับโอ้ เราใจดีขนาดครับพี่น้องครับ
เนี่ย
โอ้อย่าลืมไปเด็ดขาดนะพี่น้องไอ้มีขวดมีอย่างนี้เก็บไว้นะครับเนาะ
เนี่ย เก็บไปจะขายเลย
ครับเป็นเงินนี่เลยครับพี่น้องครับนี่ครับ
อย่า อย่าเอาทิมเอาคว้างให้บ้านเมียงสกปรก
โอ้ครับ นายงเราใจดี แถมมาอีกสี่บาทครับสี่สิบเอ็ดให้สี่สิบห้า
เนี่ย
โอ้ครับไปต่อหน้าหน้ามันนะเนาะ
เขาเขาเอาทิมเอาคว้างให้บ้านเมียงสกปรกทำเป็นมลพิษต่ออากาศอีกให้โลกร้อนอีก
ครับโอ้ครับแมนความเราก็ได้
เนี่ย อันใดใส่ได้เขาก็ต้องเอามาขายแล้วก็รีไซเคิลเอ็ดไหม
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับนะครับโอ้แมนความเราขนาดครับ
เนี่ย
เอาครับโชคดีครับ
เราไปก่อนซื้อต่อไปอีก
ครับครับ ครับครับครับโอ้ เข้าท่าขนาดครับพี่น้องครับ ครับ ไปทำความสะอาดตอนนั้นน่ะเนาะ
เนี่ยไป
โอ้ครับครับเอาครับ
รอบ้านหาทำความสะอาด
ครับรอบ้านครับโอ้นี่คือใช้ผู้ ลุยในการทำความสะอาดนะครับเนาะครับอ่ะ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ครับนี่ก็เป็นอาชีพรับซื้อของเก่านะครับเนาะ ซึ่งเป็นอาชีพที่สุจริตครับพี่น้อง หนำซ้ำยังช่วยรักษาความสะอาดให้ชุมชนให้หมู่บ้านของเราเนาะพี่น้องเนาะ ให้น่าอยู่น่าอาศัยครับ ผู้ใดมีขวดพลาสติก ของใช้ของสอยพวกกระดาษพวกลังเปล่าต่างๆขายได้เบิดครับพี่น้อง ดีกว่าเราสิเก็บไปถิ้มหรือว่าเผาไฟหยังก็อย่าเนาะครับเนาะเก็บมาแปรรูปเป็นเงินนะพี่น้องเด้อ ซึ่งมื้อนี้ผมก็ได้ สี่สิบเอ็ดบาทครับ นายยงเราแถมมาให้อีกสี่บาทเป็นสี่สิบห้าครับพี่น้อง โอ้ก็ถือว่า เข้าท่าอยู่นะครับเนาะสำหรับขวดน้ำที่กินแล้ว เก็บไว้ครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ว่าเราสิมีเรื่องราวแบบใดนำเสนอกับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง
กินเฮาไส้ไอ้ที่เศษมันนี่อันใดขายได้เขาก็เก็บไปสักขาย
ครับโอ้
เอาไปต้องไปเอาชิม
อย่ามองข้ามใช่ไหมครับ
เออ
อย่ามองข้ามเนาะ
เออคันเฮาคันเฮาเอาไปชิมนี่ทำให้บ้านยังสกปรก
โอ้แมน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 ครับแมน
แม่นบ่ สกปรกเลยเถอะ บ้านนี้อันไหนมันรีไซเคิลได้เฮาไปขายแม่น้บ่
โอ ครับรีไซเคิลนะครับเนาะ
เนี่ย
โอ
บัด้นี้เฮาก็เฮ็ดให้บ้านยังสะอาดแล้วแบบนี้
ครับครับครับจังที่ก็ได้เบิดมันบ่ครับเนี่ยนะ
ได้หมดเลย
โอ้ได้เบิดเนาะ
นี่ เป็นราคาเหล็กนะ
ครับโอ้ครับเข้าท่าขนาดครับ